ทั้งฝนทั้งลมเลยนะครับ มาครับมาดูลูกนี้กัน จะมีอะไรหรือเปล่า ก็ เหลืออยู่2ลูกสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันหน่อย ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ ออกมาหา กู้ลอบกันอีกแล้วนะครับ แต่ฝนกำลังตกไม่รู้ว่าจะถ่ายให้ดูได้ทั้งหมดหรือเปล่า ตกตลอดเลยนะครับช่วงนี้ โอเคครับเดี๋ยวตามผมไปดูเลยว่า ทั้งฝนทั้งลมเลยนะครับ ลอบจมน้ำหมดเลย นี่ครับลอบผม มายกดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหมีนะครับ ปลานิลหนึ่งตัว โอเคครับเดี๋ยวเราไปลูกต่อไปเลยฝนตกมากแล้วขอเก็บกล้อง มาครับเดี๋ยวมาดูรอบลูกนี้กันนะครับ นี่ ลอบ จมน้ำอยู่นะครับ มาดูกันมีอะไรหรือเปล่า มาดูกันครับ จมสมิดเลย โอ้โหมีครับมี ปลาอะไร ปลาหมอหนึ่งตัวกับปลายี่สกหนึ่งตัวนะครับ สุดยอดเลยนะครับดู นี่ นี่ครับ โอเคครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวมาดูลูกนี้กันมีอะไรหรือเปล่า มีไหม ดีหน่อยนะครับฝนตกน้ำขึ้นมาตั้งเยอะ มาดูมารุ้นมาชมมาเชียร์กันนะครับ มาดู อะไรไหม เงียบแล้วกัน โอ้โห มีปลากระสงอยู่ตวงนะครับ นี่ โอเคครับมา เดี๋ยวออกกันเลย ไม่ดิ้นด้วย โอเคครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะครับ ถือไม่เก้ โอเคครับไปกันต่อ ยังดีฟ้าไม่มีอะไรเลย มาครับมาดูลูกนี้ มีอะไรหรือเปล่า โอ้ เหมือนจะมีนะครับ น่าจะมีน่าจะมี โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน มาครับมาดูกันครับ อะไรเอ่ย โอ้โห ดูครับ <laughs> สุดยอดนะครับ นี่ ปลาช่อน2ตัวนะครับ ดูครับ ใส่เป้งเลย นี่ฮะ <laughs> ดูครับ ไส้ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะออกจากรอบไปดู นี่ครับตัวที่หนึ่งนะครับ ใหญ่เลย ใส่ถุงวนก่อน มาครับมาดูตัวที่สอง โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ครับตัวที่สองก็ใหญ่อีกนะครับ หมานเลยนะครับรอบลูกนี้ลูกเดียวสองตัว นี่ ขนาดนี้แล้วนะครับ ปลาช่อนใหญ่ๆ2ตัวเลย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปเลย ไปครับมาครับเดี๋ยวมาดูลูกนี้กันนะครับ เห็นแวบๆเหมือนมีปลา นี่ครับอยู่โล่งๆเลยนะครับลูกนี้ ครั้งที่แล้วก็ได้ปลากระสงไปแต่ครั้งนี้ไม่รู้ปลาอะไร มีดินอยู่นะครับกระดึกกระดึกอยู่ มาดูกันปลาอะไรนี่ ครับดูรอเต้นรอบกับพื้นเลยนะครับ โอ้โห ปลาอะไรครับ โอ้โหปลานิลนะผมนี่ มีปลานิลอยู่2ตัวนะครับ โอ้ไซส์งามๆเลย โอเคครับไปกันต่อ ฟ้ามืดตลอดทั้งวันเลยนะครับวันนี้ ครับ รอบด้านเลย ครับมาดูลูกนี้กัน จะมีอะไรหรือเปล่า ก็ เหลืออยู่2ลูกสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันหน่อย ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเคครับ อะไรเอ่ย ไหม นี่ครับ มีปลากระสงอยู่1ตัวนะครับ ก็ถือว่ายัง ใช้ได้อยู่ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย <laughs> นี่ครับ ใช้ได้ครับ โอเคเราไปกันต่อเลยไปดูลูกสุดท้ายเลยครับแล้วก็มาถึงรอบลูกสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันว่า จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็วันนี้ไม่ค่อยหมานนะครับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ก็พอมีนิดๆหน่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ มาเดี๋ยวมาดูลูกนี้กัน น่าตื่นเต้นไหม เนี่ย มีดิ้นนะครับ <laughs> สงสัยจะเป็นลูกปลา ดูหน่อย โอ้ มีครับ มีปลากระสงหนึ่งตัว โอเคครับ เดี๋ยวผมขอปลาออกแล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับไปสรุปกันที่บ้านนะครับ ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลย ครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ ปลาที่ได้วันนี้ ก็มีปลาช่อนสองตัว แล้วก็ปลานิล ปลายี่สกนะครับ ก็เดี๋ยวมา ผมเทดูเลย นี่ปลาหมอ ตายแล้วมั้ง ตัดก่อน นี่ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ได้เท่านี้เองนะครับ เอาเป็นว่าผมสรุปให้ดูแค่นี้แล้วกัน ก็ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ ชอบยังไงก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ครับ ดู อุ้ย สวยๆ เลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ ทุกคลิปนะครับ จะต้องมีปลาช่อนกระโดด โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ